ไปจ้าพี่น้อง ทีมงานไปหาหน่อไม้ ไปขึ้นไปหาหน่อไม้ทั้งเขากันจ้า ไปหาหน่อไม้ใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องเนี่ยโอ้โหเนี่ยตอนซ่อน เนี่ยหน่อขาวๆเลยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย แบบนี้เอาไปต้มต้มแซ่บจ้าเนี่ยอันนี้ยายทิพย์สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้า อู้อ่อนซ่อนน้ำยายทิพย์บ่จ้าเนี่ยนี่กอเดียวจ้าอันหน่อไม้กอเดียวเด้อนี่นะเนี่ย ไปจ้าเดี๋ยวเฮาปอกกัน หน่อไม้พี่น้องมึงเนี่ยอุ้ยมึงเนี่ยผู้ใดบ่ได้มาโดนมันขึ้นยาวเลยพี่น้องนี่ นี่นี่มาเบิ่งอีกหน่อนึงนี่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  นี่ โอ้มีหลายหน่อเลยจ้านู่นจ้า แถวนู้นก็ขึ้นโอ้ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย โอ้ยฟังเสียงตัดจ้า อืม พูดนะ โอ้ยหน่อบักใหญ่เลยจ้าพูดนะ โอ้ยเดี๋ยวนี่ที่ตัด นี่ อืม ว้าวโอ้ หน่อบักใหญ่เลยจ้า โอ้นี่จ้ะเต้าหน่อยมั้ย อืมนี่จ้ะ โอ้ย กูสิถ่ายแล้วเลยบ่ งามขนาดพี่น้อง อันใหญ่ ว้าว สิมาใจบอกกูแน่ว่า บ่จะเผาเก็บใส่เด้อปอกเอาไปโหลดมันมา แล้วแตงเอาไปเลย เดี๋ยวกองไว้ก่อนแป๊บ อืม มองสิบ่เอาอะไรแซ่บ เดี๋ยวเด้อ โอ้ข้างในเป็นบักลาย โอ้ย หน่องามขนาดจ้ะ ให้จ้ะ เข้าไปทางนี้ นี่ก็ นี่จักอัน มีห้อยผู้มาเอา อืม ยังอ่อนเลย อืม โอ้ หน่อยังอ่อนเลย เฮ็ดหน่อไม้ส้ม เตานี่จ้ะ นี่เตานี่จ้ะ นี่ อืม เอา โอ้ย หน่องามๆ อ่ะ หาอีกก่อน เอาเตามัน เตามันจะแซ่บ นี่จ้า เฮ็ดหน่อไม้ส้ม นี่หน่อเข้าไปกันจ้า ว้าย เบิดแล้วมั้ง ไปหาหน่อล่าง นี่จ้าหน่อไม้กอแรกของเฮาเนาะจ้า นี่โอ้ยยอดเขาหน่อขาวๆเลยจ้ะนี่เห็นบ่ อวบๆเลย อันนี้ยายทิพย์สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนี่ยที่มันหน่อมันยาวอันนี้ยายทิพย์สิเอาไปต้ม ไปจ้าไปรุ่นกอที่สองกันเนาะ เนี่ย อ่อนๆเนี่ย อืม กลับกันเลยจ้าพี่น้อง ได้หน่อไม้ก็หลายเติบอยู่จ้าไปกลับยุงหลายหลายฝนก็ตก กลับกันจ้า